สมาคมลูกยางจะเรียกนักตบสาวไทยลีกนอกเข้าแคมป์ทันทีหลังเสร็จภารกิจก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะสมาคมวอลเลย์บอลอัปเดตสภาพร่างกายนักตบสาวเล่นลีกต่างประเทศเผยเรียกเข้าแคมป์ทันทีหลังกลับไทยความเคลื่อนไหวในวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในปี สองพันยี่สิบสาม มีโปรแกรมลงแข่งขันเจ็ดรายการนายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลออกมาเปิดเผยการเตรียมความพร้อมต่างๆนายสมพรกล่าวว่าทีมหญิงเรียกเบื้องต้น สิบหก คนที่เล่นไทยแลนด์ลีกยกเว้นจากไดมอนด์ฟู้ดต้องไปแข่งสโมสรเอเชียคงไม่สามารถไปแข่งขันซีเกมได้ยกเว้นนักกีฬาที่เล่นอยู่ต่างประเทศกลับมาเมื่อไหร่เรียกมาทันทีได้ประสานกับทุกคนมีสภาพร่างกายแข็งแรงดีไม่มีปัญหาอาการบาดเจ็บรอความแน่นอนจากบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีกับเพียวอัชราพรคงยศที่ไปเล่นลีกตุรกีที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวหยุดชะงักไปไม่แน่ใจเป็นอย่างไรทีมหญิงเรียกไว้เยอะหน่อยมีการแข่งขันเยอะเตรียมทดแทนกันให้ดีมากที่สุดทีมหญิงเรียกนักกีฬาเยาวชนในโครงการมาเก็บตัวบางส่วนสำหรับรายชื่อนักกีฬาทั้งหมดที่เรียกเข้าเก็บตัวเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลในกีฬาซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ สามสิบสอง ณ ประเทศกัมพูชาจำนวน ยี่สิบสี่ คนประกอบไปด้วย หนึ่ง อัชราพรคงยศ สอง ชัชชุอรโมกศรี สาม พิมพิชยาก้งรำ สี่ ธนัชชาสุขสด ห้า ทัดดาวนึกแจ้ง หก หัตถยาบำรุงสุข เจ็ด ปิยนุชแป้นน้อย แปด พรพันธ์เกิดปราด เก้า ดารินปิ่นสุวรรณ สิบ สุทัศตาเชื้อวูหลิม สิบเอ็ด กติกาแก้วพิมพ์ สิบสอง ณัฐิมากุบแก้ว สิบสาม วริศราศรีทาเลิศ สิบสี่ สุนิตราศรีบาน สิบห้า กาญจนาศรีใสแก้ว สิบหก จรัสพรบรรดาศักดิ์ สิบเจ็ด วัชริยานวลแจ่ม สิบแปด วิมลรัตน์ธนพันธ์ สิบเก้า ชิตพรกำลังมาก ยี่สิบ สุภัตราไพโรจน์ ยี่สิบเอ็ด ภัสราพรสิทธิศาสตร์ ยี่สิบสอง ณัฐพรสนิทกลาง ยี่สิบสาม สิริมามานกิจ และ ยี่สิบสี่ โสรยาพรหมล่าขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐสปอร์ต อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ